ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้น ถ้ำผาเจาะนะครับ นี่เป็นเส้นทางนะครับ โอ้เส้นทางยาวไกล ไปขึ้นไป
เร็ว
500 ขั้นนะครับทั้งหมด ดูว่าเราจะสามารถที่จะ ผ่าน อุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
โอ้ลองดูด้านล่างดิ
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
อย่าเพิ่ง ยังไม่ถึง1%เลย
ห้ามส่งเสียงดังเห็นไหมนะ อะไรอ่ะ
ยิ้มดิ้นอยู่ตรงขา
เราก็จะเจอทางแยก ทางซ้ายจะไปดูวิวบนยอดผา ไม่เดี๋ยวเราค่อยมาชมถ้ำอีกทีนึงเราไปทางซ้ายก่อน ไหน โอ้โห สุดยอด สุดยอด ฮะ สุดยอดเลย โอ้โห สุดยอด โอ้ แดดเริ่มออกแล้ว ใกล้แล้ว มีทางลงถ้ำตรงนี้ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไปก่อนเลย
อ๋อ น้ำมากินดิ
ทางลงถ้ำนะครับ ผีดุด้วย
โอ้ผนัง
จะมีใครกล้าลงไหมเนี่ย
เขาเขียนตรงข้างผนังไว้
ผีดุ โอ้ไม่ง่าย น่าจะลงไปอีกลึกอยู่นะครับอันนี้เราไม่กล้าลงไปนะครับ เอาไว้ว่า ใครมานะครับ ลองมาลงแล้วมารีวิวให้ฟังดูนะครับ
เอาน้ำใส่
ใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ
เหยียบตรงนี้
บรรยากาศสุดยอดมาก
ใช่ไป
จะมีช่วงที่ บันได มันขาดนะครับต้องใช้ความระมัดระวัง ขึ้นขึ้นขึ้น
ได้เป็นลงเลยดูสิ
ตรงนี้นะครับ สูง เสียว แต่แค่เอื้อม ใกล้ถึงละ
เหยียบตรงนี้
ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ โอ้ใกล้ถึงแล้ว
หนึ่ง ไม่ได้หนึ่งสองแล้วเดินนักฝึกได้ไหมเรา
ดึงขึ้นไป
เออ
โอ๊ยตะคริวกินแขน
นั่งก่อนนั่งพักก่อน
ได้เปล่าได้อยู่หรอก
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไปฟัง
ตรงนี้ขึ้นยาก
เจ็บมากเลยอ่ะ
ขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับตรงนี้
แรงดึงขึ้นมาเยอะมากเลย
ถึงไหม
แล้วเราจะลงยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพาลงใจเย็น
พาลง
adventure นิดนึงนะฮะตรงนี้ โอ้โห ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ โหลมพัดแรง โอ้ย เสียว เสียวมาก ฮะลงอีกทางนึงเหรอ ไม่ใช่มั้ง ถึงแล้ว
มีบันได
เดี๋ยวลองดูว่าลงไปได้ไหมโอ้โหถึงแล้วนะครับ มาสักการะ
นี่พ่อสักการะพระพุทธรูป
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง
อ๋อผิดด้าน
ใจเย็น ถึงแล้ว สวยงามมากครับ ภูเขาหินนะ สวยงาม ภูเขาหินปูน มีทุ่งนา สวยงาม ตรงนี้นะครับเป็นทางแยกอีกทางหนึ่งที่จะขึ้นไปดูถ้ำพระนะครับ ถึงแม้เหนื่อยขนาดไหนนะเราก็ต้องไปให้ได้นะไหนๆมาแล้ว
โอ้โห
ต้องไปให้คุ้มแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เหมือนมันเดิน
ขึ้นไปสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
ปีนบันไดเลยอ่ะ
บันได ดูซอมบี้
อะไรจะทำนี้
ขึ้นอีกรอบหนึ่ง ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว มีทางลงไปได้ แล้วก็มีเสียงค้างคาวเพียบเลย
เฮ้ยตรงนี้ลื่นห้ามเหยียบตรงนั้นเด็ดขาดเลยลื่นมากเนี่ย
แบบตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เห็น
นะ
ไม่เคยเห็นค้างคาวมาก่อนเลยนะนี่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ไม่มีความสว่างใด
ต้องเข้าไป
เฮ้ยนั่นไงเอ้ยเออ
ๆโอ้
ไม่เหยียบเท้าคนเต็มเลยอ่ะเห็นเต็มเลยใช่ไหมพี่มาดูค้างคาวเร็วครั้งแรกในชีวิตเลยนะพิม
เฉียว ไหนวะ ไหนวะ
เห็นแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย
ตัวเป็นๆเลยนะพิม
ก็ลงไปถ้าอยากเห็น
ส่องไม่เห็นอะไรเลยไม่ใช่ยังไง
พิมเขาจะลง
เออ ลงไปลึกไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ค้างคาวอ่ะ
มีคนขาแข็ง
เออเนี่ยค้างคาวค้างคาวเพียบเลยอ่ะเห็นไหม
ดูหน่อยสิ
เห็นแต่ที่บิน
ใช่
นี่นี่นี่ดูแค่มันบินก็พอแล้วเนี่ยบินไปบินมา
เออไม่กล้าลงเลยอ่ะ
ลงไม่ได้ใช่ไหม
ลงได้ลงไปก็มีทางบันไดลงนี่
ไม่ต้องลงหรอก
ซับซ้อนแค่นี้เหรอลูก
ไป รบกวนมัน
ไอ้ที่เปิดแล้ว
มีหนึ่งคนหงอย
โทรศัพท์อ่ะ